อ๋อนี่ก็จ้องห้ามกันเนาะ จ้องเก่าจ้องห้าม ก็กะ เขามีหุ่นเจ้ามาอยู่นะครับนะเฮินอ่ะจ้องหลังนี่นะจื้อเฮินนะกระลาดปิด อืม นี่น้ำบ่อ น้ำบ่อก็ห้ามมากันนะ ใจกินแล้วฮะอยู่ โอ้ไม่กินแล้ว มาขาด้วย ก็มา มาเยี่ยมมาใจมันด้วยกันเนาะว่า อยู่กินจึงหือ ต้องมีคนมาลองซ้อมค่ะฮ่าเนี่ย ตั้งก็เตะโคกอิดอิดอุ้งก็อุ้งค่ะนะ แต่มันเจ้าอยู่เต็มห้องก็ เป็นคนจัดที่กันไหนอ่ะ
จ้า
ก็อะไรพุ่นอ่ะ
กับพี่หมอกไหมเนาะ
อยู่หมอกไหมน่ะพี่น้องมีฮะ
อ๋อ มีอ่ะ
มีนอ
มีอ่ะ
กี่รถมาอะไรพุ่นได้ อ่าผีป่าจ้าแน่มดีโกตันผีจ้องห้ามว่ะเขาว่า เปิ้นว่านะ
อ๋ออ๋อ
ลูกสีก้อนนี่ก็อยู่เมืองไทยหมดแล้วเจ้าปู่
อ๋อเฮือดมีก็พุ่นทางนั้น
อ๋อมีปุ่นเนาะ
อ๋อมีเชียงใหม่
อ๋อลูกยิงอ่ะลูกชายสีก้อ
ลูกชายสามลูกหญิงกอง
เขาเหตุการณ์ยังอ่ะเจ้าปู่
อีนั่นเปิดร้านเปิดแสงให้
เปิดร้านเปิดเสียงไงก็ใจรู้
อ่ะ อ๋อ คนใจก็เฮ็ดหรือจอมพามยังนั่นเนี่ย
อ๋อ
น่ะภาษาเปิ้งกันแบบเขาเป็นอีชูแบบดอก
อ๋อเป็นหอเป็นเยซูไปแล้วเนาะตั้งสีก้ออ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยกว่าเกยยำเยซูไปแล้วฮะ
ทั้งโปะทั้งแมวทั้งโปเท่าแม่เท่าเปลี่ยนหมดอะ
อ๋อพร้อมห้อยเฮากว่าลา
ของที่ล้างเคอเนี่ยฮัลโหลเปิดมาเตะกันนะนะฮะนะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะนี่คือมาเล่นรักสัมมาเนาะ สัมมามีอยู่สองก้อนมันนะนาเฮ็ด เฮิรนใหม่พันบ่เท่าในก่อนนะไปขึ้นห้องยาเนี่ยว่าจะได้วัดอะ อยู่อยู่เมืองยางเนาะ
ได้ครับ อ๋อ
เมืองยางนั่นหลายบุญอ่ะตะกะ
ตรงตรงไผ่พูดนี่
อ๋ออืมอืม
ตรงสันดาออกลงให้
ตะกาเป็นคืออย่างก็
คือลอยค่ะ
ก้นลอย
อ๋อ
อ๋ออยู่ทางไหนบุญอ่ะ
อยู่หนังน้ำสันปุ่นค่ะ
นั่น
น้ำสั่น
อ๋อ
อ๋อน้ำสั่นเจ้าปู เจ้าปู เจ้าปู อยู่เกียงอ่ะดอ เจ้าปู เจ้าปู อยู่เกียงฮะ มีเกียงอ่ะ เข้ากวางแน่แน่ ฮัลโหลก้นมาน่ะมาตีปะเนี่ยไอ้ดักบุญเจ้า ไปอยู่หกอ่ะ ฮัลโหลตั้งเขาหกวันได้ ขึ้นนั่งไหนเหรอ โล เออเลียมีงูก็ เอาโลคู่ไหลหน่อใครขึ้นไหลนาย ไหนนาใกล้ได้นานซื้อกันได้น่ะ เหยียบขึ้นไหลอ่ะ ว่าอะไรกล้วยน้ำหนักขนำหนา ฮัลโหล ฮะ เออเจ้าได้ขึ้นลงไหนเออน้ำนั่งเป็นกันนั่นข้านะ
อ๋อ
อัลโหลเว้ย โอ้ ตื้อสักกินไรเหรอ
ใกล้เคยเคยโล่งๆให้นะลูกนะ
โอ้เจ้า น้ำหนักเหนียวอีเหน่ง ฮัลโหล นี่มาอยู่กันไหนฮะ
อ๋อครับเพ่มอยู่ดีแล้วเมื่อที่เราอย่างมาให้เขาเป็นมากเลยนะ
เป็นยังลำอยู่ลี
อันปวดอยู่ดีอ่ะ
ปอดลี ในห้ามอยู่นะเนาะจ้องอะไรเนาะ
อ๋อห้ามห้าแปดปีแล้วไง
สาแปดปีอ่ะ
อ๋อแถวนั้นลูก
อืม อืม โอ้โหคำห้ามพอก็มาตีปะหน้า
มาตีอ๋อมาโลกไว้นะฮะ
เออน่ะ
อ๋อ
ตั้งหลังได้ไปก็ไรน่ะ
อ๋อไอ้พูดแต้มก็แค่นี้แล้วเว้ย
เออ ตั้งไรเนาะ
หลังหลังอะไรอ่ะ
ตั้งไรเนาะ
อะไรอ่ะ
เออ
เชื่อแต้มแต้มถอดมาแล้วทักเอง
เออนอนนอนนั่นน่ะ
อ๋อนั่นไงนี่นะ
อืมมันเฮ็ดก็นกกาโขน่ะน่ะ
อ๋อ
กาโขไม่เฮ็ดก็ไหนไม่เฮ็ดก็กาโข
มาให้ก็กักโข
<laughs>
เขาตั้งโลกมา
นี่เงาอีกเอาพอพอปังลง
ขี้ใส่ขี้ใส่แล้วนะ
อ๋อขี้ใส่ขี้ใส่เอานักกาโขขี้ใส่เอานักเอาปังลงเนาะ
อ๋อ
อ่ามาอยู่ในป้ายอยู่ลีนึงแค่เข้มรอขี้คาโขปั้นน้ำมันได้เจ้าปู
เขาเอามือกว่าในเช้า เช้าปลายเอานั่นถง
อืม พอมาเลี้ยงซ้อมเจ้าปูนะฮะ
เอาเนื้อวันแน่
เมาเนี่ย
มาหมอ
เออ
เขาตั้นตั้นเขาก็มาของเขาเปี้ยมไปทุ่งบ้านได้เท่
อืม เจ๊กินกล้วยอะไรฮะ
กิน
โอ้ย มีเขาอ๋อมีมีไผ่
อ๋อมีแห่งไอ้เมียวอ่ะ
อ๋อ เป็นมาลองบัดแน่นอ
อ๋อ
อืม ยังไงมาอยู่ให้แน่ในเวียงมันอยู่อ่ะ
อันนั้นอยู่ไรฮะ
อืมเป็นเงื่อมอยู่เลย
คาเฟ่อยู่เลยเหรอเขาใคร ว่าคักกูครับเปลี่ยนเยอะอันบนว่านี่
อ๋อกูเป็นโควิด
อ๋อ
เออ
วนเขา
ในในในเต็มเจอมากล้วยอ่ะฮีเปิ้นลืบออกมาอยู่อ่ะฮีน่ะ
ลืมจะคาย้อนเอาขว้างที่
เจ้าเสียลงแฮ
เสียต่อลงแฮมา
น้อยนั่นกันเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
มันขว้างให้อยู่ได้แหละ
เออจริงก็เออ มามาอยู่ในหลายเดือนนั่นล่ะ
อาจำสองเหลือนะวะน่ะ
จำสองเดือนเนาะนาข้าวหวานน่ะ
อ๋อ
อืม
เขาเพิ่งมาเขาว่ากันในก้อยขาลูก
อืม
ถ้ามันสร้างโต้งเอาเข้ามาได้
เป็นเหงื่อไปก็ไม่ไรอ่ะ
ไรอ่ะ
อ๋อ เหมือนหูว่าตั้งเป็นตะปูน่ะ
แมงในจีปวดไปทางนี้
อ๋อ
แมงซับไปติดปอด
อืม มัวยาว่านน่ะ
อ๋อคำมือโป้อิสเลสองเล่ลูก
สองเล่เนาะ
อ๋อ
ปอดมันดี
อ๋อ
อืมมื้อไหนเพิ่นมาลองซ้อมอย่างมื้อไหน
มันนั่นไปเมียฮะค่อย
มื้อนี้ไปมีพม่าลองเนาะ
อ๋อ
อืม
ก็เอากว่าการมากำหินนะฮะนี่
อืม
กลางไหนเขาลูกกว่าเจ้านะฮะอ๋อง่าว
อืม อืมไปกว่าไปมาได้ไรอยู่เนาะ
ว่าข้าไปเหรอไหนเหรอฮะลูกท่าน
อืม
ไปไหนเหรอนะ
อืมอืม
เดี๋ยวข้ากินข้าวมูลเหรอ
อืม
กินเนื้อไหนเหรอแน่ฮะน่ะ
อืมอืม
ก็อิ่มกว่าก็กล้วยอะเห็นนะ
อืม อืม
พี่ก็อยู่ให้ไหน
อืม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 
จ้า
อืม อืมอาซากันเนื้อล่ะจะบุเป็นไง
มาเหลือในหกสิบเจ็ดแล้ว
ลายหวา
สามสิบแล้ว
สามสิบหวาเนาะ
อ๋อ
อู้ใหญ่กาเต้ๆอ่ะ อืม เป็นคนจัดที่กันไหนอ่ะ
จ้า
ก็อะไรพุ่นน่ะ
ครับพี่หมอกใหม่แล้วเนาะ
อยู่หมอกไหมน่ะ
อ๋อ
พี่น้องมีฮะ
มีอ่ะ
มีเนาะ
มีอ่ะ
อ๋อมีมีไหนพุ่นน่ะจะบุ
มีถึงกวงล่างอ่ะ
กุ้งล้าง
อ๋อ
กุ้งล้างมีไหนเจ้า
ที่ไผ่เองฮะ
จะบุอ๋อภายเรื่องหมอกใหม่เนาะ
อ๋อ
อ๋อเฮามาใจจะปู่พ่องฮะแน่
มาหลานคำมาฮะลูก
มาเนาะบ้านมีในเวียงไหนฮะ
มีร่างเขาเนี่ย
อ๋อมีลังเกินเนาะถึงนั้นมันมาเนี่ย
อ๋อ อ๋อมา
เออ หนึ่งวงอ่ะตอนหนึ่งเหลือน
เลยเลย
น้องเสือเหลือนมาใจเนาะ
อ๋อ
อืมอ๋อเจ้าปู่เป็นก้นหมอกใหม่ค่ะเนาะ
อ๋อ
อ๋อ โอ้สามสิบหวาของคนนั้นใหญ่รู้น่ายไม่อยู่ในหึงเอาเนาะ
โอ้หึงนะ
อืมไม่อยู่หลายสิบปีแล้วล่ะเมืองไหน
โอ้ สามปีเคยมีอะไรอ่ะ
อ๋อ เฮ็ดจ้างมาดีหมอกไหมฮะต่อ
เอามาให้กันไหนอ่ะ
อ๋อ
มาให้ตรงที่ไหนฮะน่ะ
อ๋อ
มาเคยกันน่ะ
ก็เฮียมาเป็นสามสิบบาทมาอยู่สามปีหลาย
เออข้าอยู่เมืองไทยฮะน่ะ
อ๋ออยู่เมืองไทย
อ่า
อ๋อ ก็อยู่กันเลยเมืองไทย
ข้า ข้าไปจอดฮะ
เห็นกะเป็นจ้างไอ้กว่าเป็นก้นหลำอ่ะดอก
อ่า มันเป็นจ้างกว่า
เป็นจ้างกว่าเนาะ
อ๋อ
อืม ก็อยู่ในพวงเมืองไทย
อะไรอะไรอยู่เดี๋ยวมากรุงเทพจะขึ้นมา
อืม
สิงห์บุรีเขาจะไหนมาลำปางเขามาเชียงใหม่
เออ
ขอบเพียงเหลือนะนี่ทั้งเมืองฝางอยู่เพิ่น
อ๋อ อ๋อพี่น้องเจ้าปู่ขึ้นหลายก่อค่ะ
ข้าอยู่เขาก็ พี่น้องได้คือเราคือคือเรา
อืมคือเนาะ ลูกลูกหลานก็มี
ลูกได้มีอ่ะ
มีหลายก่อ
พี่สีก็
มีก็หลายพ่อง
ไม่เชียงใหม่หมด
อืมอ้อมไปหัวน่าจะปูนอยู่ใน
อืมหัวเขาทางข้ามีมือปั่นในวันไหน
อ๋อนั่นเนาะลูกสี่ก้อนนั่นก็อยู่เมืองไทยหมดแล้วเจ้าปู่
อ๋อเฮิร์ดมีก็พุ่นทางนั้น
อ๋อมีปุ่นเนาะ
อ๋อไม่เชียงใหม่
อ๋อลูกยิงอ่ะลูกชายสี่ก้อ
ลูกชายสามลูกหญิงกอง
เออเขาเหตุการณ์ยังอ่ะเจ้าปู่
อีนั่นเปิดร้านเปิดแสงให้
เปิดลาดเปิดเสียงไงก็ใจรู้
อ่ะ อ๋อ คนใจก็เฮ็ดหรือจอมพามใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
อ๋อเป็นฟาร์มฟาร์มยังอ่ะฟาร์ม
พามหมูใช่ไหม
ฟาร์มหมูฟาร์มไก่
อ๋อ
แต่เลียวเจ้าปู่กินยังพอฮะเจ้าปู่ลาดกันซื้อๆเนี่ยมีลองกินลองย่ำลองกิน
กินเหรอ
เออพ่อค้าซื้อข้าวสารมาหลู่จ่องเจ้าปู่มเดี๋ยวเฮ็ดชุ่มกล้วยอะไรหือ
อะไรอ่ะ
ไรเนาะ
อ๋อ
ห้ามีอ่ะไผ่พามมีที่เฮีย
อืมข้ากว่าเอาโมเฮิรนเขามาตูมกินทั้งอันไฟไฟหมวกไว้ก่อนเลย
อะไรเนาะ
อะไรอ่ะ
เออ กางไงซื้อข้าวสารมาหลู่เจ้าปู่นั่นก็นะ
อ๋อ
อืม อำโหลยังแท้งข้าวสารยังแท้งพะหมีน้ำมันหนองโหล
ดูอ่ะ
โหลเนาะ
อ๋อเมียวเอียดเมียวเอียดก่อน
อะไรอะไรใครซื้อมาหลู่เจ้าปู่นะ
อ๋อ
อ๋อครับ ข้าก็ป่วนมาเฮ็ดเกินเหมือนไหนอันที่โหวานไหน ใส่ปั่นตีนว่านั่น
อ๋อ อ๋อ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 
อืมไม่เฮือนบันไปเย้าก็ตึกคืนนะ
อ๋ออ๋อ
ตึกคืนเสาเหมือนไหนก็เวมาว่าเออที่ปากเออที่ปากปากข้าในมีเออเจ้าปู่ป้าหนึ่งเอออยู่ไว้จ้องห้ามเออเนี่ยเขาว่าค่ะก็
จะเอาแน่น่ะห้ามห้ามก็ตัวน่ะ
อ่าอ่าก็ต้วยปันอีนึงเนี่ยว่ะเขาก็เลยมาใจแบบปู่ใน
อ๋อ
อืม
เนี่ยน่ะ
อืม
เพียงสามปากหาสิบสี่อันนี้
อ๋อโอ้นั่นเนาะ
อ๋อ
อืมถึงหนาวไหนวันปกยองปากค้า
อ๋อ
อืม
มันหาเหมือนกันน่ะคาเฟ่มาปอกน่ะ
อ๋อยามมาอยู่ปองแล้วเนาะ
เมื่อไรสิบหกปีไงเนี่ย
อ๋อน่าเจ้าปู่ค่ายมาอยู่กันในหลายหลายปอนในหลายกำมาหลายเจ้าปู่
วันนั้นก็หือห้าสิบ มักสิบสิบเจ็ดวันหือ
อืม
มักนานนี่ฮะ
อืมอืมอืม
บางพอเขาก็อยู่น้ำทำพ้องหางพ้องฮะน่ะพวก
อ๋อก็อยู่จอมทำ
อ๋อ
ทำทั้งหลายน่ะเจ้าปู่
ทั้งทำโบทำบ้านนั่นครับไปอยู่หมดแล้วทำไผ่เหลืองไผ่เหลืองเนี่ยนะ
อ๋อเออเออ
เดี๋ยวนะ
อืม อัน อันลูกสี่ก้อนในแม่ดำอยู่ไหนเจ้าปู่
แม่ก็ใกล้ก่อนมีจำเขามีเชียงใหม่นั่นก่อน
อ๋อมีอยู่เนาะ
มีเหรอ
อืม อ๋อจะ
มีที่เขานั่ง
ตั้มเปียดกันมาเฮ็ดจ้างเขาแน่เปียดเนาะ
เมื่อจ้าเนี่ยมันเปียฮะ
อ๋อเดี๋ยวได้เปียดกันเอาเนาะ
อ๋อย้อนนักขว้างกันเนี่ย
อ๋อ
อืมเดี๋ยวเขาก็ขว้างมันมันมันก็เตะนะเฮิรนทาง
อ๋อ
ลูกผู้ใหญ่แล้วนะ
อืมลูกลูกเจ้าปู่แน่อาสาการหือพ่องอ่ะเจ้าปู่
อะไรได้สามสิบปลายแล้วเนี่ยวะ
อ๋อสี่สิบเต็มมี
อาจารย์มาหาอีกนั่นแหละ
อ๋อจำมันเนาะ
อ๋อ
กำนำเป็นนายเอเจ้าปู่ว่าอำยาว่าอย่าว่าคนเฮือนอ่ะงาบเจ้าปู่แน่ก้อยตั้งนั่นเป็นนายแท่งเขาแน่
อ๋อ
เออคนเฮือนก็หวังเฮือนดีค่าขาดต้องถามมากก็ลูกล่างไปกับเมืองไทยมาขึ้นแหน่
มาเนี่ยก็กว่าไปเลยกว่า
เออเร่งดูป้าก็มีน้ำขวาก็หายแซบหายแซบ
อ๋อ
หวังก็แต่ได้ส่งเงินอ่อนมาจอยปอจอยแม่นี่ก็ลืมอ่าข้าก็ง่ามันนำน้ำไม่น่าจะปัว
อ๋อ
อืม
แต่ข้าก็ย้อนเขาให้พวกคณะชั่วเขาส่งไปเนี่ย
อืมอืมอืมปันตั้งไม้เฮาก่อนเนาะ
ปันนะ
เออเออ
ก็การเขาเพื่อไปจุงให้เขา
เออเออเออพอไปว่าไปจุ่งก็สังว่าเป็นไรไหนก็มีสีก็ฮารุเนาะเพราะนั้นได้จู้จู้กันส่งมาบันกูเลินกูเลินก็ติแค่หนูนะเจ้าปู่นะ
อ๋อ
พอพอไปวนเฮาว่าได้เนาะ
ก็น่ะภาษาเปิ้นกันแบบเขาเป็นเยซูไปดอก
ก็หอเป็นหอเป็นเยซูไปแล้วเนาะตั้งสีก็อ่ะ
อ๋อ
เออให้กว่าเกยยำเยซูไปแล้วฮะ
ทั้งโปะทั้งแมวทั้งโปเท่าแม่เท่าเปลี่ยนหมดอะ
อ๋อพร้อมห้อยเฮากว่าลา
ของที่ล้างเคยเนี่ยฮัลโหล
อ๋อ
มันมาเตะกันนะนะฮะนะ
อ๋อเฮาไว้เจ้าปู่ฮะพ่อกว่า
ไว้ฮะ
ไว้เนาะ
อ๋อ
เออ
ยำไม่นั่นนะ
เออเฮานับถือเยซูมาหลายปีแล้วเจ้าปู่
อารมณ์เดี๋ยวเมื่อเกิดแล้วล่ะ
อ๋อนั่นเนาะ
อ๋อป้าผักไม้ไหนเนาะนั่น
ฝ่ายแม่เฮา
อ๋อ
ฝ่ายแม่เฮาอ่อนกว่าเป็นเยอะเฮีย
อ๋อเจ้า
อ๋อเป็นแม่เจ้าปู่อันอันนั้นนะ
อ๋อแต่ข้าก็ห้ามชี้มันนะ
เออก็เจ้าปู่ได้มันก็ยำจอม
อืม
อืมในเฮือนเนี่ยเป็นอันเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยเป็นคริสต์เมียเป็นคริสเตียนหมดแล้วเนี่ย
เปลี่ยนหมดละ
อืมอยู่ไว้ล้างเครือนเนี่ยเหลียว
อ๋อมีร่างคือ
อ๋อ
อันจะออกขึ้นก็มี
อ๋ออืมอืมอันหมอกใหม่เนี่ยมันก็ดีอะพี่น้องเจ้าปู่เนี่ย
อ่ะคือดอก
คือดูนอใครมาใจอยู่เนี่ย
มาก็
มาเนาะ
อ๋อ
อืม
ของเขาการนำหนาโล
อ๋อซึ่งก็ตั้งบุญมันก็มีการทั้งเบิร์นเนาะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะเรียบด้วยทั้งไหนน่ะเจ้าปู่น่ะ
อ๋อกว่าฮะ
โอ้ของเก่าเด้นะเจ้าปู่ว่าเจ้าปู่ว่า กลางคืนเนี่ยมีพม่าเลงเอาเนี่ย
มา
อันหันโตมันมาเนี่ย
มา
มาเยาอีน่ะ
มาเยา
เออจะมาย้อนกุศลเจ้าปู่ได้
อ๋อเพราะค่ะนางตะลาค่ะเกี่ยวอะไรเกี่ยว
อ๋อปนนางตลายเอาก็หวยกุศลปันเนาะเออลายมาเก้านะ
อ๋อ
เขาว่า อ่าผีป่าจ้าแน่มดีโกตันผีจ้องห้ามว่ะเขาว่า เปิ้นว่านะ
อ๋อ
อืมก้อยขาขึ้นมาแน่ๆไปเรียบให้ได้ๆจ้องเนี่ยตุ่มคุ้มเนื้อคำซาน ขาในโอ้ปกว่าวางตีแน่ปงยาอันให้หายแน่ มองขาขึ้นจ้องว่าตุ่มคุ้มเนื้อขาซานหมดแล้วจะบุ
อ๋อ
อันนี้ได้บ่มีสัง
กว่าตัวยาอะไรทั้งหมด
เออจ้องอะไรได้บ่ให้ เผเมตตาปันดีๆหน่อยจะปู่เนาะ
อ๋อ
แน่ๆนอนแล้วไหนจะปู่น่ะ
ได้ได้ได้ว่าคาเฟ่ว่ามันนานอ่ะ
อืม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 เนี่ยมันกลางชุดไว้ล่ะ
อ๋อขับกลางไว้นะเราเปิด
อ๋อ
มันได้มาขับใครเรียนขับเรียนหรือนะ
อืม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 
ถ้าใครนั่งขับนั่งหลัง
อืมอ้ามบอดกว่าตั้งไงจะปู่
อะไรนะฮะ
อืมอืม
มันไม่ดีนะฮะ
ไม่หลีเนาะ
อ๋อดีอ่ะ
อืมอืมเออจะปู่วันค่ะกว่าตัวลูก
ขวามาอย่างไรแล้วมันเป็นฉัน
อ๋อ เออไม่ได้ที่หลี อืมก็ว่าใครหลวมนี่เนาะจะปู่เนาะ
มาวางที่ใครสั่งนี้
โอ้พลาก็ตกอ่ะตั้งใจเอานะจะปู่เนาะ
อ๋อเรื่องนั่นเนาะ
อ๋อสาธุสาธุกาโตกันโตค่ะ กันโต
เข้ามาต้องตั้งเนี่ยมันจะเปลี่ยนนะ
อืม
นี่หาเปลี่ยนนะ
อืม มันขำขี้กากโขอะไรเนาะจะปู่เนาะ
อ๋อปลาหลางปังอ๋อ
อ๋อปลาหลังปังเป็ดเนาะพระเป็นจองงบมองไว้แนว
นั่งเข้าเตาแล้วกันอ่ะ
อ๋อนั่นเนาะ
ข้าจูเขาเล่เล่ก็หอมหอม
อืม อืมอ๋อคนวันนี่ก็พ้นนำนู้จะปู่เนาะ
เป็น นี่ว่ามีเสียหลังนะ
อ๋อมีสี่ห้าหลังไงนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อกระเปียเขาแค่อึ้มก็ว่า
เออเออเป็นห้างเป็นห้างก็ได้เอาข้าวสารมาดูจะปู่ไว้น่ะใหญ่ไหมจ๊ะ
อ๋อ ก็ก็สามวันจะแน่นี่
อืมอืมอืม
นี่เอาท้าเพียวไรน่ะ
เออจือว่าอาสาดังไว้นะเป็นทั้งเพียวอะไรก็ปอตะกาตั้นก็เด็กเตมาเพียวกันจะปู่ไว้ก็
เออ
อืมอืม
ทางที่ไหนกว่าอะไรวะนั่นอะไร
อ๋อไรเนาะ
อ๋อ
เออหลายสิบปีหนาวก็หลายปีก็จะบุญน่ะ
ข้าวแปดอ่ะ
ชอบแปดปีอ่ะเนาะ
อ๋อ
อ๋อ อืมห้ามมาชอบแปดปีอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเมื่ออันก่อตั้งเนี่ยอุ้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 ย อืมพอ ตั้งเก่าของเจ้าเนี่ยหมอกหลายสิบปีอ่ะจะบุ ต้องรู้ว่า
นั่นค่ะตีไว้หมกหมกนั่นนะฮะ
อ๋อหมออันมาไกลคู่น่ะ
อ๋อ
ข้ามหมดตัวเขา
นี่จะเกลียดมันนี่ก็ได้ยังไงนี่
อ๋ออ๋อ
ประดานจบลาตั้งหลัง
อืม อืมเนี่ยก็ต้องลงแข่งเซียนในขนม
เอากวาดชื่อหมดแล้วค่ะ
อืมเมื่อก่อนเนี่ยเขาขึ้นนั่งนางอะไรรู้แต่ปู่ก็
อ๋อเจ้า
เมื่อก่อนเนี่ย
ไม่ก็หักหมดแล้วนะ
อืมตัวที่ว่าอยู่ละอีเดียนั่นนะบุตรนะ
อ๋อนั่นนะ
อืม
เพื่อว่าเอออยู่ก็แล้วก็หุ่นเจ้าอยู่จ้องอันนี้นะ
เจอวะ
กว่าเขินเพื่อนเราทำกว่าแล้ว
อืมสักใหญ่เอานะ
อ๋อ
อืมเห็นกับตัวก็บ่เลี้ยวเนาะเจ้าปู่เนาะ
อ่ำมีฮะจะเหลียวนะ
อืม
ไอ้ยาเนี่ยเขาเขาไปได้กี่โรคเหลือนั่นน่ะ
อ๋อมือมือห้องยาน่ะเสเนี่ยเจ้าปู่
ของมาเจ้าจะเหลียวนะ
อ๋อหมอมาใจอันไหน
อ๋อ
อืม
ตัวขับด้วยนะตัวได้มือ
อืมอืมอืม
เออมากกว่าในยาว่าอย่างนี้
อืม เคยตั้งคืนในไข่หกไปไข่หกจ้ามไว้
มันจ่าหกมากเลย
อ๋อตะกามาตีบรรลัยปอกเอาล่ะ
ตัวขามาได้สองปอกสามปอกก็ครับ
อ๋อ
ของหอเครื่องขี่ด้วยน่ะ
เออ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 
มันจะปัจจัยครับ
เออถือว่าพ่องหน้าเปิ่นไปตั้นมาตีมันก็
อ๋อ
ตั้งแนมกว่าไรนั่นเจ้าปู่
หน้าหน้าเอาสวน
อ๋อก่อนหน้ากว่าโซนกันเนาะ
สวนกันหน้าอย่างนั้นนะ
เออ อืมก็แน่งเนาะพ่นหัวเนาะ
อ้อมโหก็หามันหยดไปตีตีฮะนี่
อ๋ออ๋อ
คือโหอ่ะกูตีกูตีได้มันเป็นนะ
อืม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 
สายเจ้าพ่นโหที่แถวนั้นนะ
อ๋อ
คือมันมีตีสองตี
อืม
มันห้อยนั่นน่ะ
อืม ใครตั้นเงินจะปูไว้อีกหนึ่งคนน่ะ
อ๋อว่างฮะ
อืม
แต่พี่ได้มีได้อะไรอ่ะฮะก็
เออหู้ไว้จะปูก็หู้ไว้ หู้กันเนาะ อืม ครับ โอ้สาธุค่ะนะจะปูนะ เอาค่ะเอาค่ะอยู่ลีกินหวานค่ะ ย้อนสู้ให้ตะการเลยหลู่เลยต้านมากก็อยู่ลีกินเอาค่ะเอาค่ะ อืม
เลยดูเลยร้องแล้ว ทับแต่หน้าฉีดแล้วภาวนาก็ทางเมื่อนาให้เป็นโจตละ
เอาค่ะ
ไปได้เตือก็
อ๋ออ๋อ ค่ะ เบนังจะปูป้อขาซื้อข้าวสารมาพอมีน้ำมันมาผูกขังไงมาใจจะปูแทงกำนั่นก่อนนะ
อ๋อ
เอาค่ะ ข้าได้ซื้อมาหลู่จะปูไว้นะ
อ๋อ
อ๋อยายไม่เจอ อืม ขาดเรือยังแทงนะสองมันเสียงไหนก็ ลาดก้นหวานเมื่อก็แลนะ
อ๋อ
ลาดว่า เจ้าคู่มือเมตตาวะในเขาก็ฮู้จักข่าวในเวียงนะ
อ๋อ
ใจเมื่อลาดคาตีจ้องดีเฮือนก็ไรเอ้ย
อ๋อ
ข้างไงเอามาดูบี้ยังขาดเรือก็นะพอทำอะไรเจ้าปูนะ
อ๋ออ๋อ
เอาค่ะเอาค่ะข้าได้ป้นเมื่อค่ะเจ้าปูค่ะ
อ๋ออ๋อคุณครับ
เอาค่ะไว้ซาค่ะเจ้าปูค่ะสาธุค่ะ เมื่อค่ะเจ้าปูนะเอาค่ะ
อ๋อ
ข้าได้มือต้วยขึ้นตีข้ามือเฮ็ดเฮือนไว้ปันนะ
อ๋ออ๋อ
มันเหี่ยวนะ มัน ค่ะนี่ซื้อมาเล่นลักษมาเนาะ สมามีอยู่สองก้อนมันนะนาเฮ็ด เฮือนใหม่ปันบ่เท่าในก่อนนะ อันที่เฮาคาลาด้วยว่าที่มาเฮ็ดเฮือนใหม่ปันนั่นกันเนาะ นะครับแล้วแต่เฮิรนเก่า ทางในได้ตื้อเฮ็ดแทงวันสองวันก็ยอมก็ เออเข้มรู้ว่าอ้อ
ฮะ
เนี่ยเราสมามีสองก้อนมันไหน
อ๋อ อากู
ไปมาไหน
มา ไตมือ
เรายัง
มือเอาสวรรค์จี้คนโตครับ
อ๋อ อ๋อหักไปแล้วนะ
อ๋อ คนอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ของแคบ
อะไรอ่ะสติยังหวัดมือน่ะเขา เลยโกนมาแม่น่ะ
ของเก่ามีน้ำหนักไม่แล้วลูกพี่มา
อืมสตินะพวกยากินหนายเล็กผึกมาเนี่ย ได้ขึ้นห้องยาเนี่ยว่าจะได้หวัดแหละ
หาที่ก็ กินได้มาก จบตั้ง โอเค
จมมาตรงน่ะ เออ เกี่ยวมั้ง ฮะ เออคึกรู้หน่อย <laughs> ลักสมา
แล้วก็มาขับพา
ลักสมาปะปายอ่ะ อืม ตั้งขึ้นน่ะนั่นนั่นเนี่ย
อ๋อนี่
อืม มันมูหางเลี้ยงเหรอเนี่ยนะ
อ๋อ
เกี่ยวไม่สุดของนายอินเนี่ยก็แม่น่ะกันแน่
อืม อืมสุดแล้วมาสุดแล้วงึบพงงึบหนาฮะนะ
อืมเบดลินผ่านได้ว่ะ
เดี๋ยว ดิน ปานุ่งแบบนั้นน่ะ อ๋อเม
อืม อ๋อแม่
นะ ดินเม
กวางทั้งหมดเนี่ยนะนะกะ
อ๋อ
อ๋อเออกวางแล้วนะ กินกามไข่กินนะเพราะไข่กินน่ะไม่ดีอยู่อ่ะเนาะ <laughs> เออหมดจักตอกรู้ แกรู้ในหมอกูเมียวเหงาแน่
กูเมียวฮะนะ
เพราะเฮ็ดแต่ ก็เตียบมากเลยบุญหนาไม่
เจ็บนี่กันนี่นะเจ็บนะเวียง
อ๋อ ย้อนบนไหน
อืม
อืม
นั่นของเขานะเวียง
อ๋อนั่นยังไงดอก
อ๋อกันนั่นน่ะ
อ๋อ อืม เออแค่ไหนเฮิรนนั่นนี่หนึ่งก็น่ากำในยาวเรียกยังมาใส่เออน่ะ
อ๋อเฉย
เอออยู่ไว้ไหนเสีย
เมียงมีเมียงน่ะไม่ใช่
อืมถือว่า
เฉยก็ไม่ใช่
อืมดูหายังเก็บยังมาใส่วะ
อืม
อืม อยู่มาหลายสิบปีแล้วนั่นเฮิรนโน่นน่ะ
อืมอ๋อ
หลายปีแล้วล่ะ
เฮ้ยนะฮะ
เออเฮิรน
สี่ปีไปให้นั่นนั่น
สิบปีปลายนะ
อืม
อืม
มันไม่ให้เป็นสี่ปี
ผมมาเฮ็ดไปปานน่ะ
ไอ้คำเหมือนน้องคาเนี่ย
อ๋อตัวเลี้ยวมีแล้วล่ะ
นี่ก็แล้วผมก็มึงไทยก็ไม่แล้วผมก็มัน
อืม
อืม
ผัดกันหลายปีล่ะ
สี่ปี
สี่ปีแล้วเนาะ
อ๋อ
อืม
ปี
อืมอืมอืม อืม นั่นกว่าเก็บโคอย่างว่าที่นี่หืมมีโคอย่างพองั้น
คนมาปั่นเนาะครับ
มันมาปันอ่ะ
อ๋อคนมาปั่นนั่น
เอามาปันเฮียเอามาเอาเอาเอาขึ้นทางเอาเด็กกว่าขายเนี่ยก็
อ๋ออ๋อมาปั่นนั่นน่ะ อ๋อ อ๋อ
ห้ามขายอะไรฉะนั้นขายอะไรอ่ะ
ขายที่ขายขายที่เอาหาคุยวนนั้น ก็มาก็มาอืมเอา
อืม ว่างก็โย่ในในเวียงมีที่ขายมันรู้
เอาวันนอกนะจ๊ะ
อืม เฮือนเฮือนปู่อ่อนรู้จักไหนในเวียง
อ๋ออ๋อ
เออมาเมื่อถามขายวันป้าอันดีๆอันเล็กๆด้วยมันเอาน่ะ
อ๋อ
ก็มา อยู่เพื่อนนะมดมดใส่ใส่ฮะ
เจอว่า อยู่ อยู่อยู่หมดสายเนาะ
อ๋อ
อืมมันก็หยาบสังนู้นนั่นนะ อ้อนไหน
อ๋อ ไก่ปัดไก่เพียวปันแฮ
อืม
เลี้ยงเขาก็อย่าปล่อยพวกมานะ
นั่นเนี่ยยุคก็เลิกตั้งเป็นก็นำมาก้อย
อ๋อ
อืม อืม อืม
อ่าไปลูมือยามาฉีสั่ง
อืม
มาฉีสั่งมาอยู่เมืองใต้อ่ะ
มา มาอยู่ตั้งในหลายปีแล้วล่ะ
ครับ ลุงมาเมืองใต้นะฮะเอามือยานะฮะ
อืม
ชอบปีไปอ่ะ
อ๋อมาอยู่นะก็ได้ได้หลายปีสองปีอะ
ชอบปีก็ค่ะ
อ๋อ
หมดได้ค่ะ
อยู่อยู่เมืองยางเนาะ
อ๋อ
เมืองยางนั่งหลายปุ่นอ่ะตะกะ
ตองตองงูไผ่พูดเนี่ย
อ๋ออืมอืม
ตองงู
อืม
จือว่าตองงูก้อยเหรอก้อยพูดตองงูแท่ง
อืม อืมอีน้องนั่นมามีกันแน่เนี่ย
ใช่มีดีสิพ่อ
ลูกปุ่นมาอ๋อมีลูกสีป้อยมีมีมาเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ลูกสิพ่อมีมา
จื้อใต้มาเหอะมีจื้อใต้เนี่ย
อืมไปมีค่ะ
มีฮะ
จื้อยังไงล่ะห้องยังไงจื้อมาหือล่ะ
อันนั้นน่ะ
อืมแค่ในได้จึงมันก็สันดาอังเอาค่ะ
สันดาเอาเนี่ย
อืม
สันดาเอาลงให้
จะกามเป็นคือยังก็
คือลอยค่ะ
ก้นลอย
อ๋อ
อ๋ออยู่ทางไหนปุ่นอ่ะ
อยู่หนังน้ำสันปุ่นค่ะ
น้ำ
น้ำสั่น
อ๋อ
อ๋อน้ำสั่นอืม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 
อ๋อ
น้ำสามแผงสิพ่อเลย
อ๋อ อืมอืมอืมขยามหอดอะสิป้อเลยน้ำสั่นน้ำยามหอด
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋ออืมอืมมาไกลแม่งเขาเลย
อ๋อ
เอากันมาหลายปีอ่ะ
มีมองสิบสี่ปีจังไหนอ๋อ
อืม
อืมอืมอืมสิบสี่ปีแล้วเนาะ
อ๋อ
อืมอืม
มันกายโอ้
อืมก้านะ
ถ้าเอากันน่ะ
เออเจ้าว่าอีน้องมีสิบห้าลูก
สิบห้า โอ้
เอออยู่มกาอะไรมันมีแต่นั่นแกเออ
มีสิบหกหรือ
สิบหกอืมอ๋ออ๋อในในในปอเหลียวแม่เหลียวเมื่อไหร่
สิบหกเออมีสิบหกปีอ่ะ อ๋อ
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 แต่ว่า
เจ้าค่ะ
อ๋อเอาเอาให้ตั้งกันหรอมันถึงสิบสี่หรอนั่นนี่น้องสิบห้า
อืม
อ๋อ
เตะเตะมอกเตะมอกสิบหกปีสิบเจ็ดปีอ่ะอืมจะมองนานกะ
<laughs> เออสิบหกปีอะไรนี่ จะชอบมีเราชีวิตเลย
พอเอาก็เกิดอีน้องน้ำเดียวก็
เอาเอาปีเออ
อีกก็ใหญ่นะเอาปีเนาะ
เอาปีแล้วก็คือว่าอ่า
อ๋ออ๋อไก่มีเนาะอ๋ออ๋ออ๋ออืม
แต่ว่า
อืม มาอยู่ตั้งในรายวันรายกันหือบอกรายกันหือ
หนูว่าเจ๊เห็น
เจอเถงเนาะอ๋อบางวันก็มีบางวันก็มี
อ๋อ อ๋อ
อืม
ปอมีก็กว่าปอมีก็หมูกว่า
หมอซ้อมเข้าเนาะ
อ๋อ
เฮ็ดซ้อมเข้าซ้อมหน้าในหมอเนาะ
หมอค่ะลูกค่ะ
อ๋อ อ๋ออีน้องก็หมอน่ะก็น้องก็หมอเนาะ
หมออ๋อ
ตะกาหมอเนี่ย
อ่ำมอค่ะ
มันหมอค่ะ
หมอเนาะ อ๋อหมอ
ก็ลูกค่ะได้หมอ
เออเออเออ
ลูกกาฮะ
อืมแล้วอยู่ห้องเฮียนไหนก็น่ะสองก็พี่น้องน่ะ
อืมก็ยาได้อยู่สอง
สองตัน
ได้สองตันค่ะ
อ๋ออ้ำสืบอยู่น่ะ
อืมซื้ออยู่อะค่ะ
เออนั่นมือเฮือนที่หัวพายเนี่ย
เอออืมใครอยู่เนี่ยว่ะ
แน่แน่ไปของเฮียนอะไรไหนก็แน่
เอาไปเข้าค่ะ
ละเอ่อที่ไรสองปีอะ
อันนี้
ไล่
สัก
เตรียมหาคู่แล้วค่ะ
เออเข้าแล้วรู้น่ะ
อ๋อ
อ๋อห้ามมาเมื่อปล่อยห้องเฮียนนะ เป็นเฮียนเป็นเป็นนั่นไรเสียเงินอย่างเดียว
ห้อง
อ๋อ
อือฮึ ห้องเรียนเนี่ยอยู่เนี่ย
ห้องเฮียนน่ะห้องเฮียนห้องเฮียนน่ะ
โอ้เจ้าปีหยาน่ะ
อ่าจ้อมปิญญาน่ะ
มาพี่อ่ะพี่เนี่ย
อ๋อเปิ้นขึ้น
อ๋อเพิ่มขึ้น
อืมปีเตมาเอาเมื่อปล่อยแล้วนั่นก็น่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
อันนี้อีอาดีกว่าป่าก็ไหวหรือปีเนี่ย
อืมอืม
ก็เจ้าพี่อ่ะ
มันอ๋อเปิ้นเป็นโควิดกัน
อ๋อ อ๋อ
อืมเปิ้นเป็นตั้งเป็นกันน้ำเปิ้นคุย
มือลูกขจ้ามาเลย
เออใครแก้มาเป็นสองปากปากสองปากเออ
อ๋อ อ๋อ
อืม เปิ้นอยู่วันนอยได้แค่นนะ
อ๋อ